สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกแล้วครับท่านมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปช่อง 3 ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมหรือเจ้าก้าวแต้มสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือทีเด็ด 99 นะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมย่านพุทธมณฑลสาย 4 นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 56 กิโลกรัมส่วนสูง 162 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยหรือสิริชัยศักดิ์ชลบหรือสิทธิสารวัตรแกะนะครับ นักชกจากจังหวัดสงขลาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยย่านนวมินทร์นะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 55 กิโลกรัมส่วนสูง 164 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 113 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมชั่งน้ำหนักได้ 112.6 ขาดไปจุด 4 นะครับส่วนทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.6 ลดไป 1.6 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวนอกได้ในมีศอกคมเข่าแหลมแทงเจ็บและก็เป็นมวยที่อาวุธหนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะน็อกยอดน้ำเหนือตลาดคนเดินเพลินเมืองขอนแก่นนะครับในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรนิลมังกรนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางแข้งขวาแรงศอกคมเก่าเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีการผ่านมวยดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุด ก็ไปชนะน็อกอัครเดชก๊วยบางคอแหลมในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรนิลมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับ แต่ถ้าว่าคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับผมชอบท่าทรหดดีเข่าในดีครับวันนี้น่าจะ ฝ่าความเก๋าไปได้ครับคู่ที่1ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทย จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการนะครับซึ่งเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6นะครับใครแพ้ตกรอบทันทีถือว่าเป็นนัดตัดเชือกนะครับระหว่างสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีหรือเพชรเมืองปานบำรุงสิทธิ์หรือก้องธรณีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าเพชรนาคาครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำปางซ้อมในค่ายมวยสนพเก้าที่จังหวัดลำปางน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง168เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่หรือกิตเพชรโรงเรียนกีฬาตังนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมในค่ายมวยสวนจากคาเฟ่น้ำหนักปล่อยอยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีชั่งน้ำหนักได้120ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่ชั่งน้ำหนักได้ 119.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเตะขวาต่อยขวาแรงไล่แขนเก่งเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปแพ้คะแนนเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน กิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงศอกคมบูดุดันเคยชนะนอกมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปชนะน็อกขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองในยกที่2เมื่อวันที่6กรกฎาคม2567ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน สิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ ออกไป5ดาวจัดไปให้เสียไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นมินิฟลายเวท105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยมียอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นแชมเปี้ยนอยู่ครับแล้วก็มีทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศเป็นผู้ท้าชิงในพิกัด105 ปอนด์นะครับ สำหรับยอดมณีสวนจากคาเฟ่หรือสันติราชอเมืองกันตังนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมในค่ายมวยสวนจากคาเฟ่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่52 กิโลกรัมส่วนสูง164 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านผู้ท้าชิงลาวสตาร์เกียรติธงยศหรือปุ๋ยโฟร์แมนนักชกจากสปป.ลาวซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศที่อำเภอเรนูจังหวัดนครพนมนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่52 กิโลกรัมส่วนสูง160 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด105 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 105.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศก็ชั่งน้ำหนักได้ 105.2 ลดไป 0.2 เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับ วันนี้มั่นอกมั่นใจเพราะว่าผู้ใหญ่ไก่เรนูมีอัดฉีดล่วงหน้าเอกบางไทรมีอัดฉีดล่วงหน้าครับวันนี้หวังมาเอาแชมป์105 ปอนด์กลับบ้านให้ได้ครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเปิดเกมต่อยท้องเตะขาต่อยหมัด แล้วก็ของตีเข่ายัดไส้แรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านลาวสตาร์นะครับก็ไปชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเคยเอาชนะแชมเปี้ยนมาวันนี้ขอให้เป็นหนังม้วนเก่า ก็ว่ากันครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับก็เป็นมวยเข่าครับฝีมือครบเครื่องครับเข่ายัดไส้แรงยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับเคยแพ้มาวันนี้เจอกันใหม่จะล้างตาหรือจะ ให้ย้ำแค้นก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ลาวสตาร์ เกียรติธงยศนะครับชอบการทำมวยของผู้ใหญ่ไก่เรนูทำมาสู้ทำมา แข็งครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคง วันนี้คู่ที่ 3 ผมออกที่ทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศให้ไปอีก 5 ดาว จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 4 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 4 กันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนุมานสขนิดคลองสามวาหรือมนูนอินช่วยหรือบ้านแลมบ้าหรือซิลมวยไทยหรือพรชิมพีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีซ้อมในค่ายมวยพรชิมพีที่จังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 49 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยหรือลาเล่จักรยานมวยไทยหรือขุนพิทักษ์ดาบโลดละงูหรือสภาเพชรน้อย 13 เหรียญทาวเวอร์นะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 50 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 103 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านหนุมานสขนิดคลองสามวาชั่งน้ำหนักได้ 103 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 103.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนอกได้ในมีครับแล้วก็เป็นมวยที่เคลื่อนไหวบ่อยครับต่อยบ่อยที่ แถวใต้นะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับแต่ถ้าว่าฟอร์มล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนวุฒิเดชทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2562 นะครับ ที่ราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านหนุมานสขนิดคลองสามวากันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยเข่านะครับแข้งขวาแรงปั้มตีแข็งแกร่งเก่าเก๋าเกมศอกสวนแรงเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านหนุมานสขนิดคลองสามวานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปเสมอกับทางด้านชนะศึกเกียรติเพชรเดชะเมื่อที่ 1 กรกฎาคม 2567 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน หนุมานสขนิดคลองสามวานะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยผมมองว่าร่างกายดีเตรียมตัวมาแจ้งเกิดในเมืองกรุงครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเลียงผาดาวเด่นมวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ